สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับนี่ก็ผมนะไอหยอดนะครับทุกคนก็วันนี้คงจะเป็นวันหยุดนะหากใครที่ไม่ได้หยุดก็โชคดีไปแล้วกันนะแต่คือน้องผมเขาได้หยุดนะ
ได้ปืนแล้ว
หากใครที่ได้ดูคลิปนี้แสดงว่าก็น่าจะไม่ได้ไปไหนนะก็น่าจะได้หยุดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะทุกคนก็คลิปนี้จะมาเล่น M4 นะทุกคนก็ M4 ผมหลังๆไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าผมมีแต่ skin ธรรมดาที่เป็น skin สีชมพูอ่ะ น่าจะช่วยแม่นยำ2นะถ้าจะไม่ผิด เอาละฮะเจอปืนสีแดงมาลุ้นกันเป็นปืนอะไรวะ โอเคฮะเจอ M4 แล้วครับทุกคนตอนแรกผมกะจะลงไอ้เมืองเจ็ตสกีเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้ประมาณเหรียญประมาณ 1,500 เหรียญเลยนะ กว่าเราจะอัปเกรด M4 เป็นเลเวล3อ่ะ แต่ก็มาเจอต้นเกมเลยดีฮะ มาฮะตอนนี้มันกับจะมีคนชุบกันตรงหน้านะ <laughs> เลือดมันร้อนครับชาร์จได้แล้วกัน มาคนเดียวก็ได้หมดนะครับ มันเหลือคนเดียวเหมือนกัน โอ้โหอ้อมโล่งๆมาชนปัง ปังปังปังยิงขู่หน่อย <laughs> เรียบร้อยเลยกู <laughs> ไม่น่าเอาเลย ตั้งแรกผมก็จะจอดรับเพื่อนแล้วนะแต่ผมใจร้อนไปหน่อยไม่เป็นไร เอาคืนมันต่อดีกว่า <laughs> หวังว่ามันคงยังไม่ไปไหนนะ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ใจร้อนรอเพื่อนนะผมว่า 2-1 ยังก็ไหว <laughs> ไม่เป็นไรผมลงไปเอาคืนดีกว่า โอเคหวังว่ามันคงยังไม่เก็บ M4 ผมนะ กลัวโดนเขาเก็บไปมากเลยเพราะว่าเป็นเลเวล3แล้วอะ อ้าวมันหายไปไหนวะ อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยมัน จะรีบยิงขนาดนั้นเนี่ยเพื่อนมันน่าจะโดนเบอร์4ยิงตายได้เลย โอเคยังอยู่นะ M4 ผม แม็กลั่นไปก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ โอเคครับตรงนี้ผมไม่มี ice wall นะทุกคนวิ่งไปก็น่าจะตาย มันก็ต้องฝืนเล่นตรงนี้หรอวะ โอ้โหเรียบร้อยฮะเพื่อนดาว เพื่อนไม่มี ice wall นะเพื่อนใจเย็น โอ้โหเพื่อนดาวแล้วครับผมไม่มี ice wall มันชุบไม่ได้จริงๆเพื่อนโอ้โหเสียดาย อยู่แค่ตรงหน้าฮะแต่ชุบเพื่อนไม่ได้ขอโทษจริงๆมาจะชาร์จก็มาเลยเพื่อนกูไม่มีทางจะหนีละ ice wall ก็ไม่มี อุ้ยไม่ติด โอ้โหเสียดายจริงฮะลากหัวไม่ติดเลย มึงเก่งเหรอมึงไม่กาง ice wall <laughs> วิ่งโล่งๆเลยเหรอ อีกตัวก็มาดิเอาดิ เอาดิ <laughs> จะมาชาร์จล้มไป2เอาดิ เอาอีกไหม ลากก่อนนะฮะไม่ให้ชุบ อ้าวกลัวเลยตัวนั้น <laughs> วิ่งข้ามถนนไปฝั่งนู้นละ ทิ้งเพื่อนเลยอุ้ยมันยังยิงสวนมาอยู่ ไอ้บ้ามันทิ้งเพื่อนเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยว รถมันจะระเบิดไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันยิงโดนอยู่อุ้ยรถระเบิดจะตายไหมนะกู ไม่มีที่ให้หลบแล้วไอ้วอลมีแค่อันเดียว อุ้ยเจ็บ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  อุ้ยโดนไฟเผาป่ะ เกือบตายอุ้ย ตีใครวะมาช่วยกูทำไม มันไม่เห็นกูแน่นอนนะตัวนี้ เอาแล้วมันชาร์จกันแล้วฮะ ผมจะได้เอาคืนสักที แวะเก็บของแป๊บหนึ่ง สวดดาวไปแล้วหนึ่งตัว ไม่รู้ผมยิงตี้ไหนไม่รู้ละ มันดึงกันได้ว่ะเสียดายจริงๆมันดึงกันได้ว่ะทุกคน มันต้องแจมแล้วนะถอยไม่ได้ละ กูถอยไม่ได้แล้ว กูถอยไม่ได้ ไม่ติดหัวไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันเหลือสองคน มา2-1ก็มาดิ2-1ก็มาไอหยอดไม่เคยบั่นหรอก เอาระวังหัวแตกนะ ระวังหัวแตกแล้ว หัวแตก <laughs> หัวแตกไปหนึ่งตัว เอาเทศยะเอามันชุบเพื่อน2-1ก็ไหว ดาวหนึ่ง ดาวสองหมดตีมาดิไอเวน ตึงนะกับมึงอะไอสัตว์กูเกือบตุย โอ้โห เกือบตายเลยกู เพื่อนเขายังไม่ออกสักคนเลย <laughs> เพื่อนเขากดไลค์ให้ด้วยฮะ โอ้โห นึกว่าจะตายซะละ โอ้ยมันใช้ปืนอะไรกันวะเนี่ย เก็บเสียงด้วยตัวนี้โอ้โห อาร์คนะครับทุกคน มา เดี๋ยวเราขี่รถบิ๊กฟูตเข้าไปชุบเพื่อนดีกว่า รถบิ๊กฟูตนี่มันวิ่งช้ามากเลยอะ แต่มันดีอย่างหนึ่งมันไม่ติดค่อยติดขือเท่าไหร่นะ มันข้ามได้หมดอะไม่รู้มันข้ามน้ำได้หรือเปล่า มาละเดี๋ยวผมชุบเพื่อนหน่อยแล้วกัน โอเค น่าจะซื้อบัตรสีทองได้อยู่นะ โอเคได้อยู่ครับเดี๋ยวซื้อ skill ใบ้ก่อนนะ กันถูกเขาชาร์จเมื่อกี้นี้ไอวอลแทบไม่มีเลยโดนเขาชาร์จ ดีนะผมเปิดดาวไป2คน เลยรอดตายแบบบุดหวิดเลยกู นึกว่า EP นี้จะได้จบซะละ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ทำคลิปซะละ มาแล้วครับเอ้ามีคน แบบนี้ต้องชน อุ้ยเดี๋ยว มันเยอะว่ะ <laughs> กูต้องถอย แรกอาจจะชนมันซะหน่อยมันเยอะเกินนะถอย เอาเฮ้ยเดี๋ยวรถกูแตก เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยรถเกือบแตกมั้งเนี่ย ต้องถอยแล้วฮะ ไม่รู้ข้ามน้ำมันหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน อ้าวเรียบร้อยกู มันข้ามน้ำไม่ได้ว่ะทุกคน ตอนทั้งที่ล้อมันก็โผล่นะมันข้ามน้ำไม่ได้เฉย ไปแล้วเราวิ่งโอ้โหเพื่อนตายหมดละ ชิบหายแล้วกูเหลือคนเดียว เอ้าเหลียวไม่ตายนี่หว่า เอา ไม่ได้แช่งนะ <laughs> กูไม่ได้แช่งนะ กูไม่ได้แช่งนะเพื่อน ค่อยๆย่องฮะ ตรงนี้มันโล่งเกินนะ วิ่งไปแล้วอย่ามีแตก ข้างหน้าผมมีตี้หนึ่งครับ มีตัวหนึ่งเลย เอาไงดี เอาไงดี อยู่ขอบวงพอดีเลย มันต้องรอตี้ฝั่งนู้นเขายิงกันอะผมถึงไปแจมมันยิงกันละ ไปได้อะ ไปได้กว่าครับ เสียดายจริงๆนะ เหรียญเราไม่พอ เฮ้ยมันยิงกันจริงด้วยว่ะ เอาไงดี ไปที่แจมดีกว่า <laughs> ที่แจมน่าจะได้คิวฟรีนะ โอเคมันตายไปแล้วตัวหนึ่งนะ เอ้าเงียบไปละ ไปไหน นั่นไงตัวหนึ่ง โอ้โหหมดตี้มาดิ ไอ้เวนเอ้ย เอาดิ สามศพ <laughs> กูขอโทษนะเพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจสามศพ <laughs> กูขอโทษ ถ้าเป็นใครผมซ้ำศพใครผมต้องขอโทษด้วยกัน มันฟุกเมื่อกี้ มือมันลั่น <laughs> โอเคได้มา5 คิวแล้วฮะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามีศพเหลืออยู่หรือเปล่า ไม่มีศพเหลือแล้วฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นแค่2คนนะ เขาน่าจะเหลือคนสุดท้ายของตี้พอดี มันชุบได้หรือเปล่าเนี่ย มี300เหรียญน่าจะชุบไม่ได้นะ บาทน่าจะประมาณ400เหรียญอะ เอาไงดี ขี่สลิงเข้าเมือง เอ้ยมีตัว มันจะไปชุบเพื่อน ปล่อยไปแล้วกัน ไม่รู้ อ้าวมันชุบได้คนเดียวเอง เมื่อกี้7คน ตอนนี้เหลือ8คนนะ เหรียญน่าจะไม่พอ เอ้ามันนั่งขึ้นดีด มึงไม่ชุบเพื่อน มึงกลับซื้อเครื่องดีดเหรอ มึงไม่ชุบเพื่อนที่เหลือล่ะ <laughs> คนมันน้อยเกินไม่พอกูยิง มา เพื่อนมึงจะลงมาเอาคืนไหม น่าจะซื้อบัตรสีทองให้เพื่อนแน่นอนฮะ ดูทรง ไม่มาฮะทุกคน ไม่มีตัวมาเลย เอ้า หลังไอ้วอใช่ไหมเนี่ย สวยได้มา1ตัวครับ สวย
Unstoppable!
ตัดไปได้1ตัวอ้าวทำไมเหลือ8คนเท่าเดิมวะ ไอ้บ้า มันน่ะชุบเพิ่มได้แล้วหนึ่งกันนะเนี่ย เหลือ8คนเท่าเดิมเลย ดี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 ขอเพิ่มอีกสักคนดิ โอ้โหดาวไป1ตัวครับ อีจะชุบอีกไหม จะมีใครกล้าชุบอีกไหม <laughs> ชุบอีกดิคนจะได้เหลือเยอะๆ พลาสมาว่ะทุกคนอยากเล่นเหมือนกันอะ เป็นไรฮะคลิปนี้ M4 <laughs> คลิปนี้เป็นตา M4 โอ้โหมันยิงกันฝั่งนู้นนัวมากเลย น่าจะ2ตี้นะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย เดี๋ยวผมรอดูดีกว่าตี้ใครชนะเดี๋ยวมาเจอผม <laughs> ตี้ใครชนะมาเจอกู ไปดีกว่าหามุมเล่นก่อนดีกว่า ไปอยู่ในวงรอดีกว่าครับโอ้โหมันยิงกันนัวมากเลยอย่ายิงอ่ะ อย่ายิงอ่ะ ยิงลงให้ยิงหน่อย อุ้ยใครง้างระเบิดแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวใครง้างระเบิด เมื่อกี้เสียงดึง ระเบิดมันเสียงโคตรดังเลยอ่ะ โอ้โหไม่ตายฮะ โหเจ็บมากตัวนี้ใกล้ตายก็แล้วเนี่ย อ้าวเหลือ3คนครับ อุ้ยเดี๋ยวมันยิงมาตากูแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อุ้ยมันยิงกันนัวมากเลยอ่ะ
ไปตรงนั้น
โหไม่ตายว่ะเอา สรุป 2-1 เหรอเนี่ย <laughs> 2-1 เหรอเนี่ย ไอเวนกูไม่น่าเรียกเขาอะไรเมื่อกี้ มาดิ 2-1 ก็มาดิ กูโดน 3-1 กูก็ใครมาแล้ว อีบ้ามันเอาเรื่องว่ะตัวนี้ นี่มันชาร์จว่ะถอยไปตั้งหลักก่อน โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยกูไม่น่าถอยเลย น่าจะยืนวัดกับมันเลยอ่ะไอ้บ้าเอ้ยเสียดายจริงๆ โอ้โหพาเพื่อนเขาลบปะเนี่ย โอเคได้7 คิว